ของแท้ของแท้โอ้หักครับ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
หอมหอมมันมันมัน
คักขนาด
โอ้
มีดีขี้โต๊ะเด้ออ้อเพิง ผู้กิ้วครับที่เผื่อจังห้องผู้กิ้ว มองหันเป็นกิ้วครับที่เฮาละไปเฮาละย้างเงินผู้น้อยนี่ครับ ย้างเงินผู้น้อยนี้แล้วก็ย้างอ้อมไปครับ อ้อมไปเลยไกล ถ้าย้างตรงมันก็ปีนผู้ครับ ย้างอ้อมไปครับ อันนั้นคือภูหินเหล็กไฟนะ ภูหินเหล็กไฟนะ ย้างอ้อมไปหาภูกิ้วมองหันครับ แล้วทางพี่ก็คือภูผามย้อยครับหรือว่าภูผาขาวทำโซมนั่นแหละครับ เบิ้งคือเคอครับแต่ย้างละไก่ ถ้าตรงไปเลยนี่ มันละเป็นหอมหวางหวามลงไปหั่นครับหวามลงไปแล้วก็หึนภูอีสั้นครับ มันเลยเทินย้างเหมย ก็เลยมีไปครับเราต้องย้างหึนภูหน่อยนี้แล้วก็ย้างอ้อมไปเรื่อยๆเอาไปครับ สวัสดีครับอยู่กับผมครับภูไทมุกกับคนภูไทบ้านผู้ เพิ่นเอาเห็ด เพิง น้ำข้ามอยู่ครับนี่ กินได้เด้อพี่น้องนี่ เห็ดเพิงน้ำข้ามนี่ ผมเอาไปหลายรอบแล้ว เขาทิม <laughs> เขาไม่กิน เขาย่านเบอร์ นะ มันกินได้
แกงหวาน
ยืนยันว่ากินได้นะครับ
หวานหวานเลยล่ะแกง เห็ดเพิ่งบานแล้วนี่
เห็ดเพิงน้ำข้ามเวลาแกงแล้วสีมันเป็นสีเหลืองสีข้ามบ่ สีมันสีคือเห็ดผีเบอร์ละ
น้ำข้ามน้ำข้ามย่อมข้ามนี่แหละ
บางคนมีกล้ากิน
ก็เลยเบื่อนี่นะเห็ดหวานแล้วนี่กับว่าบางคนเขาว่าเห็ดพึ่งหวาน
เห็ดเพิงหวานผมว่า
มันมีขม
มันกินได้นะครับมันกินได้ เอาไปชุดก้อนนะเขาทิ่มหมดเขาไม่กินเลย
จากไหนเสีย
เอายืนยัน ครับไปต่อครับวันนี้เลาะผู้ มีได้เผื่อเลาะ อ่าน
เห็ดละมะ
เห็นมะนึกว่าเห็ดละโงก
ต้องหูต้องเห็น
นี่ อันนี้คือ ไข่ เลี่ยน ไข่เห็ดละโงกครับนี่ สีเหลืองเด้อนี่สีเหลืองสีเหลือง วันนี้วันที่26ครับ สิงหา26 สิงหา นี่ ชุดสองเอาละฝนมีตกแต่ว่ามันก็ออยู่
แดดอันนี้ละเห็ดอันนี้ละเห็ดเพิงงอละมีแดดแดดนี่
ฝนก็ตกเครือกะ มีตกเป็นน้ำเป็นต้นครับ ตกพอดีเป็นแต่สั่ง แผนการวันนี้อ้อมภูครับอ้อมภูหินเหล็กไฟ เมื่อวานนี้เพิ่นไป บุจกอหนองตูควาย เห็ดละโงกพอได้แกงครับ เพื่อจะขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่ง
เบิ่งโลดมื้อนี้นะ เบิ่งออก ขึ้นเบิ่งโลด
ขึ้นเบิ่งโลด
กว่าจะลงคลิปมันก็พอดีละ มื้ออื่นมันออกหลาย
ป่านี้คือป่าบ้านภูนะครับ ปลายห้วยกระเบน ชื่อว่าฮ้องว่าด่านขี้เสือ ดอนป่าขีบ่ <laughs> ดอนป่าขี ทางไปภูหินเหล็กไฟครับ โอ้ เห็ด ไอ้เห็ด <laughs> หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้โกะ ช่วงที่เขาขึ้นมาขุด เขาเอาอีเมิดครับ มันลักเอ้อ ป่าลักเป็นลักษณะนี้ครับ ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ มื้อนี้เฮาไปเลาะเบิ่งเห็ดตาบพร้อมครับ เห็ดระโงกเฮาก็ได้สองดอก เห็ดเผิ้งน้ำคาม นี่ แถวนี้ป่าไม้โกะครับ หน่อไม้ที่หวานๆ ล่ะ ติดตามชมไปยาวๆ ครับ
ตามไปนะครับ เราจะหมาหรือเปล่า ทางนี้มากคือทุกครับนี่
นี่ มะนี่ครับ มะจุ่มจัง หรือว่ามะโง่สั่ง ฮ้องมะเผือ นี่มะนี่นกกินครับ นกเฮาหลายเลย นายพรานเห็นนี่ โอ้ย มักเป็นมัก มะอันนี้นะ ต้นมันสิก็ นี่ต้นมัน อันภาษา มันได้ภาษาฮ้องนี่ได้ที่เขาเอาแก่นมันไปเอ็ดนั่นนะ ทาหน้านะ สาวพม่านะ เนี่ยต้นนี้แหละ ฮ้องว่าต้นเผือก็จื่อไม่ได้ละ โอ้ มาเป็นหลายเลยนี่ เฉพาะนกฮ้องแซวๆ เห็นตัวหนึ่ง ไปต่อครับ เฮาแม่นนายพราน <laughs> เบิ่งซื่อ ฟังเสียงมัน ดันด้นมาจนฮอดตีนภูหินเหล็กไฟครับ ภูกิ่ว ภูกิ่ว เขตร้อยเอ็ดครับ ต่อเขตร้อยเอ็ด รอบนี้มาเป็นรอบที่ 6 แล้วครับ รอบที่ 6 แล้ว เห็ดดินยังซุ้มอยู่ครับ แต่จักออกมีออก เบิ่งก่อน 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 สภาพป่าภูกิ่วครับ ผมเคยได้แถวนี้หมู่หนึ่งนี่ เห็ดระโงกขาว แถวนี้มันเป็นกิ่วครับ เขาก็เลยฮ้องภูกิ่ว มันเป็นรอยต่อระหว่างภูหินเหล็กไฟกับภูผาน้ำย้อยนะครับ หรือว่าภูผาขาว เป็นรอยต่อ มันก็เลยเป็นกิ่ว ก็เลยฮ้องว่าภูกิ่ว วันที่ 26 สิงหาครับผม มื้อนี้ฝนก็มีตกครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะเรียกว่า เนี่ย ตรงนี้แหละ มองมันกิ่วนะ เป็นเดิ่นครับ เดิ่น เห็นแล้วครับ
รอบอันที่มามื้อนั้นนะ เป็นแถวมาพุ้นนะ 10 กว่าดอก
คนผู้ไทบ้านภูครับ คนผู้ไทบ้านภูเบิ่ง หมานซ้ำเด้อนะ เมื่อกี้คลิปสั้นเมื่อกี้นะ นะ โอ้ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อื้อหือ
พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเด้อไปเลยนี่ เริ่มเลยเห็นเนาะ บาดนี้ นี่ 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 พี่เด้อ นี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ของแท้ ของแท้ โอ้ หักครับ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย มอง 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 มอง
ขนาด
โอ้ นี่ สีนี้นะ ตัวนี้ละ มันเก่าอยู่นะ นี่นะ ของแท้ครับ ของแท้ครับ
มีได้ขี้โต๊ะเด้อ เอาะเผิง
โอ้ หม่องนี้มัน <laughs> ออกแต่หัวปีครับ ออกแต่หัวปีแล้วก็มา
มันครบ
มาละเฒ่า
ครบรอบสองมันบ่
มามื้อนี้น่ะมาปรับ มารอบเลยก็ได้แต่ดอกเฒ่ามัน ได้อยู่ดอกหนึ่ง มันมีหลายครับแบบนี้ มื้อรอบนี้น่ะได้ถือมือมัน มันละบังต้นไม้อยู่ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้ หาอยู่หากิน มันมาเนี่ย
หม่องนี้กำลังเป็นไข่ครับนี่ เนี่ย จูโกจูโกอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อพอดีอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไข่ครับหม่องนี้นะ ห้าไข่ ห้าไข่ นะ
ระโงกฮาวครับนี่ เติมเดียวครับ เป็นไข่ก็เอา เอา เพราะว่า
มาไกล
มาไกล มีมามื้ออื่นก็บ่ได้มาดอกครับ อำเภอมาก ได้คนมากเขาก็เอาแล้ว เขาเห็นกัน ก็เลยเก็บไข่นี่ก็แกงเติมเดียวครับ แซ่บอยู่
ป่านี้ครับ ภูกิ่ว ภูเหล็กไฟ พระทางพีครับ พระทางร้อยเอ็ดนี่ กะกำลังเป็นไข่ครับ ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่นะ คนละอีละดอกใหญ่นี่หว่า สิเด้อ โอ้
ไข่ไม่ขึ้นแล้ว ไข่มันลุ่มไป
นั่น นะ นะ เอ้ย หมาน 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 พระทางร้อยเอ็ดครับ เห็ดระโงกชุดสอง เป็นเห็ดระโงกขาวครับ เห็ดระโงกเหลือง กะยังเป็นไข่อยู่ มีทันโผล่ขึ้นมาครับ ผมได้เมื่อกี้ก็สามหน่วย นี่ครับ นี่คือลักษณะของภูที่เห็ดมันออก ก็ถือว่าพอดีย่างครับ มีหก แต่ย่างนี่ไกล ไกลพอแล้วครับ นี่เบิ่งนายพรานเพิ่น เบิ่งนายพรานเพิ่นหา มื้อนี้เพิ่นหมานขนาดเลยมื้อนี้ คิดว่านี่ออกทุกภูครับ ช่วงนี้นะ เพราะก่อนที่ฝนละมาครับ ฝนละมาประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อละ ว่าเห็นโป๊ะมันฝนไข่ละ ถ้าฝนตกมื้อแลง มื้อนี้นี่ เอ้ย มื้ออื่นนี่อ้อไอ้นอนแถวเนี้ย มันละเฒ่าครับ มานี่มาเจอ ลานแคมปิ้งครับนี่ ถ้าเพื่อมักความสงบ อันนี้คือลานแคมปิ้งเลย เนี่ยมองเห็นมองดังไฟ กินข้าวพร้อมนี่ของนายพรานครับนี่ เป็นของนายพราน แถวนี้ป่าเห็ดระโงกครับ ดินมันแห้งครับ เห็ดอ้ออยู่แต่มันมีอ้อแบบเต็มทีนะ อันนั้นคือภูหินเหล็กไฟครับ เนี่ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้มีการลามครับ มีการลามเข้าเกินขึ้นนี่ ลามน่าเป็นมองหุงหาอาหารของนายพรานละ ก่อนเซา เอาหินมาเอ็ดก่อนเซาครับ มองกินข้าวของนายพราน เบิ้งแถวนี้บ่ โอ้แถวนี้ผมคักขนาดเลย บริเวณนี้นะครับ รอยต่อระหว่าง มุกดาหารกับร้อยเอ็ด เป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ครับ สังเกตเบื้องต้นไม้ มีต้นใหญ่ครับ ยังสมบูรณ์ครับผม เอาซอยเดียวอนุรักษ์ครับผม มาไกลครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นการมาไกลอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ สังเกตเบิ่งป่าบริเวณนี้ร่มรื่น แสงแดดแทบละมีส่องลงมานะครับ เสียงนก เสียงสัตว์ป่ายังได้ยินอยู่ครับ ตอนนี้ย่างอ้อมมายังเขตมุกดาหารนะครับ ย่างอ้อมภูครับ ย่างอ้อมภูหินเหล็กไฟ กะระยะทางก็ถือว่าไกลพอแล้วครับ 5 กิโล 6 กิโลละ ตอนนี้หาทางออกครับ คือลัดมาครับ เพราะมันมีเป็นทาง เขาปั้นเอาน้ำบ่ บน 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 บนเป็นบน อ่ะ หมดทางแล้วมั้งนี่ ถือเป็นการผจญภัยอี เปิดเส้นทางใหม่ครับ หลังจากที่เฮาบนป่ามาหลายหม่องแล้ว มื้อนี้ลองย่างอ้อมภูหินเหล็กไฟเบิ่งครับ กะเห็ดก็ได้อยู่ครับ พอได้แกงเนาะ แล้วก็ป่าอุดมสมบูรณ์ดีครับป่า เอ้า คลิปนี้มีได้ผือหลายครับ พามาบนป่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจภูไทมุกครับผม ขอบคุณครับ